เขาพูดอยู่กับบ้านชาติ เราก็จะเห็นเลยว่า ทำไม พระสงฆ์เนี่ย เป็นปุถุชนธรรมดา เข้าไปสู่หลักแนวทางปฏิบัติอยู่ในธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามแนวทางในพระพุทธศาสนา ได้บรรลุได้รู้ธรรม เราจะเห็นทันทีเลยว่าโอ้มันเป็นจริง ขึ้นอยู่ที่พวกเราจะเข้าไปสู่การปฏิบัติ เราจะเห็นคนหนึ่งแล้วคนหนึ่ง บอกว่า เดี๋ยวจะเป็นทุกข์เดี๋ยวจะหลุดพ้นไม่ใช่ ขึ้นอยู่ที่เรา
พร้อมแล้วกราบครับ อิมินา สกาเลนะ พุทธังปูเช มิ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังปูเช มิ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเช มิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจาปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณกัมมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อริยาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมา วัสสตัง ปฏิปัง สังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต อิมัง วัสสคตัง ปฏิปัง ปฏิคันหาตุ อัมหากันเตวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา เปตานัง สัพเพสัญจา เทวตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งเทียนประจำพรรษาเล่มนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งเทียนประจำพรรษาเล่มนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่มารดาบิดา ญาติสายโลหิต มิตรสหาย ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย กับทั้งเทพยดาทั้งหลายทั้งปวง ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ต่อไปก็เข้าจะถวายผ้าอาบน้ำฝน อาจารย์นั้นขอเรียนเชิญเจ้าภาพทุกท่านนะครับ เข้าประจำที่แต่ละรูปแต่ละรูปและนั่งลงเข้าประจำที่ ตรงหน้าพระทุกรูปนะ ตรงหน้าพระทุกรูป
อิมานิ มายังภันเต วสิกขสาติกานิ สัพปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ ตัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าอาบน้ำฝน กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าอาบน้ำฝน กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ เชิญเลยครับเชิญเลย
ส่วนที่เหลือก็โยม จะมาถวายเลย โยมเทวางไฟโยมเทียนไฟถวาย ก็จบแล้วก็ ขอความเรา ก็ต้องขออนุโมทนา บุญกุศลกับพวกเราท่านทั้งหลายที่ได้ร่วมกันในการถวายผ้าอาบน้ำฝน เดินตามรอยของนางวิสาขามหาอุบาสิกาในคราวครั้งพุทธกาล ท่านได้ดำเนิน งานตรงนี้ไว้ให้แก่พวกเราผู้เป็นชาวพุทธ ได้สืบสาน ตามเจตนาที่นางวิสาขา มหาอุบาสิกาในสมัยครั้งพุทธกาลนั้นท่านได้ดำเนินการ ดังนั้นก็ต้องขออนุโมทนากับพวกเราทุกท่านไว้ ส่วนอานิสงส์นั้นก็คือเป็นสิ่งที่พวกเราคิดได้ว่า เราได้เดินตามรอย แห่งนางวิสาขา เพราะนางวิสาขามหาอุบาสิกานั้นท่านได้ทำเรื่องนี้ไว้ให้แก่พวกเรา ผู้เป็นลูกหลาน ได้สืบทอด เจตนาที่มีความสำคัญสิ่งนี้ ฉะนั้นก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดี ส่วน เรื่อง ไฟนี้ก็ ส่วนเรื่องเทียนนี้ก็พวกเราก็ รู้กันแล้วเพราะว่าถวายทุกปี เรียกว่ามีสงทุกปีอยู่แล้ว เพราะว่าแสงเทียนนี้ก็ให้แสงสว่าง แสงสว่าง ก็พวกเราก็จะได้อานิสงส์ทุกประการ ได้โลกานิพพาน ในชาตินี้และชาติต่อไป แต่อาตมาไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องอานิสงส์นี้ อาตมาอยากบอกว่า เราเคยเห็นแสงเทียนเราเคยเห็นเทียนไหม เวลามันจุดเนี่ยมันให้แสงสว่าง แต่ว่ามันไม่รู้ว่าตัวมันจะละลายละลายไปเรื่อยละลายไปเรื่อยจนหมดแต่มันก็ยังทำหน้าที่ของมันอย่างดี ว่าเรามีหน้าที่ในการให้แสงสว่างแก่บุคคลที่ต้องการความแสงสว่างจากมัน แม้แต่ตัวมันจะละลายไปหมดก็ตาม มันก็ไม่หวั่น เปรียบดังชีวิตของบุคคลก็ตามที ในขณะนี้ยังมีแสงสว่างอยู่ก็คือยังมีชีวิตอยู่ ให้เราทำความดีรักษาความดี เหมือนกับเทียนที่รักษาความดีของมัน คือรักษาแสงสว่าง ให้แก่คนที่ต้องการคุณธรรม ชีวิตของคนอยู่ที่ความดี อยู่ในสิ่งที่เราประกอบอยู่ในคุณธรรมความดีงามของชีวิตมนุษย์ เพราะสัตว์โลกที่ต่างกับสัตว์เดรัจฉานอยู่ตรงที่ศีลธรรมความดีความงามรู้จัก คุณค่าของความเป็นมนุษย์ นี่แหละก็คือสิ่งที่อยากจะให้เป็นคติธรรมแก่พวกเราทุกๆท่าน เพราะว่าบางครั้งบางทีเราก็ถวายเทียนไปเทียนไปแล้วเราไม่ได้คิดถึงว่าธรรมะที่เกิดจากการให้ ในวัตถุนี้จะมีอะไรบ้าง นี่แหละก็คือ เป็นสิ่งที่ น่าจะน้อมนำให้พวกเราได้คิดได้ว่า แม้แต่เทียนเนี่ยมันละลายแค่ไหนมันก็เป็นแสงอันนำไป ชีวิตมาลายไป เหลือสิ่งใดทิ้งให้แก่ ก็คือทิ้งไว้ก็คือคุณงามความดีเท่านั้นทิ้งไว้ในโลกนี้ แม้มันจะสลายไปก็ตามทีแต่มันจะยังเหลือคุณงามความดีไว้ให้แก่ คนรุ่นหลังได้เห็น ได้กล่าวถึงแต่ความดีของเรา นี่แหละสิ่งที่ฝากไว้ในโลกนี้ฉะนั้นก็ต้องขออนุโมทนากับพวกเราทุกท่านไว้ ก็มีบุญที่จะถวายอยู่ก็ เป็นเพียงพอเราจะได้รับพรพร้อมกัน เพราะต่อไปก็เป็นเรื่องของพระสงฆ์
เชิญครับ
เรื่องของพระสงฆ์ที่เข้าสู่อุโบสถ
ยืนเลยครับยืนเลย
ในการอธิษฐานเข้าพรรษา เพราะว่าจะได้เริ่มเลยที่ต้องรบกวนพระสงฆ์ ต่อไปเพราะว่าเมื่อท่านเข้ากุฏิแล้วก็ออกยาก แล้วก็ได้ออกจาก ศาลาแล้วเข้าสู่โบสถ์ เพราะว่าน่าจะไม่มีพระองค์ไหนที่จะมาอีก ถ้ามาก็ให้เข้าพรรษาหลัง ก็มีพรรษาแรกนี่เป็นพรรษาแรก พระสงฆ์มีสองพรรษาก็คือพรรษาต้น นี่คือพรรษาต้น พรรษาต้นก็ออกพรรษาเหมือนกับเรา จะมีพรรษาหลัง พรรษาหลังก็คือให้ใครที่มาแล้วไม่หาที่ที่ลงไม่เจอ เดินหาไม่เจอวัดสักทีไม่เจอวัดสักทีไปเลยก็ให้พรรษาหลังไป แต่ของเราส่วนมากก็ไม่มีหรอกแต่ มีส่วนน้อยนะ
ยะถาวาริวะหาปุราปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตั ปฏินันตุมาเชปเมวะสมิยาตตะเภวรังสังกปา ยาโมมรณะโสยะธรรมนิโรธนาโสยะ
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร
โค วินาศตุมาเต ภวันวันตรายโยสุขิเตกายุโกภวะภิวาทนาสิเรสเนจังวุฒาปจายโน ตาโรธรรมาวันติอายุวันโนสุขัง พลังกาเรตนาติสปัญญาวทันโยเวทมาจรากาเลนะเทนังอริเยสุจุปุเตสุตาติสุวิปัสสันนมนาตาสวิปุราโหตินาคินังเยตาสานุโมทันติวายาวัจังกโรติวานเตนะทังขินาโอนาเตปิปุญญาสมากิโน ตาสมาตเตอาปฏิวานกิโตยาตตินังมหาปรังตุญญาติปะโต ตัสมิงกริตา